แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดเลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องใกล้สุกแล้วเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนนะจ๊ะเนาะจะคนให้ดูอันนี้คือ แกงผักหวานป่า ใส่ไข่มดแดงใส่น้ำปลาแดกอย่างนัวเลยน้ำปลาแดกพ่อใหญ่หม่ำเลยนี่ น้ำปลาแดกพ่อใหญ่หม่ำเบิงเบิงเบิงไข่มดแดงนะ ไข่มดแดงเต่งเต่งตึงตึงลอยขึ้นมามีเห็ดเฟียง เห็ดเฟียงแล้วก็เห็ดละโงกโอ้ยเป็น ผักหวานป่า ผักหวานป่านะคะผักหวานป่า โอ้เลยจะไม่แต่นี้ มามาพี่น้องมามากินนำกันพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเบิ้งเห็ดเบิ้งเห็ดพุ่นนะ โอ้ยพี่น้องเลิศสะแมนแตนเลยพี่น้อง มันเลิศนะคะมันเลิศเลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะว่าแกงเห็ดเบียดโปะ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 มันสุกแล้วหิมะมันจะนี่ลุยพี่น้องมันลุยแกงผักหวานพี่น้องใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดมันละเลิศสะแมนแตนเต็มหม้อเลยพอเต็มเห็ดอีกน้อยหนึ่งแล้วอีกน้อยหนึ่งก็เต็มพี่น้องพี่น้องมานี่มันลุย เทพี่น้องปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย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  ใช่คิดว่าชิว่าขวมใช่ไหมเลิศสะแมนแตนที่เก้าอ่ะ มาได้จ้ะพี่น้องสุขุมสบายสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่หุ่นละครั้งกำลังตีรันวะนี่ ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลาย เปิดพระอบบู ผักหวานค่ะค่ะนี่ กินแล้วจะได้หวานหวานจะได้สวยๆเหมือนยายชมพูนะคะผักหวานป่านะคะผักหวานป่าค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ได้กินนะคะผักหวานป่าค่ะใส่ ไข่มดแดงค่ะไข่มดแดง ไข่มดแดงกับเห็ดเฟียงค่ะเห็ดเฟียง เห็ดเฟียงนะคะ มีเห็ดเฟียงแล้วก็เห็ดละโงก ว่าไปอื่นน้ำลายไปนะคะ โอ้เหลือจะไม่แต่ในพี่น้องเลย มันจะกินเหลือหรือ มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆบ้านยายชมพู่หิมะหิมะมากินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดพุ่นนะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าพ่อใหญ่หม่ำ แซ่บนัวไม่กลัวใคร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  โอ้พี่น้องสดน้ำกุกกุก โอ้พี่น้องเอ้ย ขอเวลาใหญ่หมอแป๊บนึงใหญ่หมอแล้วแล้วก้มเข่ามาบัดทีนี้ มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันกระบวงยักษ์ออกมาโซยออกมาโซย มาโซย อันนี้ไหมอันแกงผักหวานใส่ ถ้วยกับยายชมพู่ เลิศสะแมนแตนเลย ชีพโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน มันสิตกบ้าง มองเห็นบ่พวกเจ้ามองเห็นชัดบ่ มันเลื่อนเข้ามาเลื่อนเข้ามานี่เดี๋ยวมองเห็นชัดๆอย่าลืมคนไหนอยากสวยอยากหน้าขาวหน้าใส ใช้ครีมแก้สิวแก้ฝ้าที่ยายชมพู ขายอยู่นะยืมนะคะนี่เอามาขายได้เนี่ยเอามาขายผู้ใดอยาก ซื้ออยากสวยอยากงาม add ไลน์เขามาหายายชมพู่แสงจันทร์ชมพูแสงจันทร์ใน Facebook นะคะอย่าลืมนะคะผู้หนักข้าวเหนียวอ่ะ ผู้ไหนเป็นสิวเป็นฝ้า ผู้ไหนเป็นสิวเป็นฝ้าอยากสวยอ่ะมาเลยนะคะมาเลย add มาหายายชมพูเลยเห็นบ่ เลือดสมันแต่ง ปั่นเข่าหนักยายชมพูปีกไปเลย ไอ้ตัวนวดเข่ากับห่อนแกงกับห่อนเป่าคาถามหานิยมเพียงแฟนคลับหักแฟนคลับลงมาหายายชมพูหาทางออกบ่พอได้จ้ะเด้อจำเปะก่อน ว่าสิแกงหวกใส่อัน ยังก็ล่ะ ใส่หน่อไม้ส้มก็บ่ได้แกง ว่าสิซุปบักหมี่ก็บ่ได้ซุปกินแกงผักหวานก่อน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก่อน อ้าวน้ำซุปหวานค่ะหวานอีหลี มันหวานผักหวานแล้วก็ หวานเห็ดหวานเห็ดหวานผักหวานนะมันแซ่บ น้อง มันห่อน ผักหวานตา ใบมันจะรู้ใส ใบมันอยู่แถวๆนี่น่ะมันหล่น อยู่ในถ้วยน่ะเอ้า นึกถึงแต่เป็นเด็กน้อย บอกว่าผิดว่าถึกนึกถึงตอนเป็นเด็กน้อย ไปเก็บผักหวานอยู่โคกผู้เพิ่มโคกผู้กระแตเป็นเด็กน้อยนะ โคกผู้เพิ่มโคกผู้กระแตผู้ใดอยู่บ้านกะเหลียงสิหูเนาะโคกผู้เพิ่มผู้กระแตขันเป็นรุ่นข่อยมันอะ เก็บผักหวาน แกง ไปขุดแง่ ขุดแง่ไล่อีปอม คนเป็นเด็กหน่อยไม่ต้องได้ซื้อ อยากกินไปหาเอา ตอนเป็นเด็กหน่อย พี่ชายกับน้า น้าก็คือน้องแม่ เพิ่นเป็นยิงหนูยิงนกนี่นะ ให้ไปนำเพิ่น เพิ่นบ่ให้ไป เป็นผู้หญิงสิมาเฮ็ดหยังซั่นดอก มาก็แบบยุ่งยาก ไปไปไป อยู่บ้าน มักไปหากิน ตอนเป็นเด็กน้อย หากินเก่งกว่าผู้ชายอีกไอ้พวกนี่ โอ้ย น้ำมันฮ้อน มันสดหลายบ่ได้ ต้องสดได้เท่าใดหน่อยๆ โดนพี่ชายกับน้าไล่เหิบมาบ้าน เพิ่นบ่ให้ไปนะ ไข่มดแดง พี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงคักๆ นะ ไข่มดแดง เลิศ มักไปยิงหนู ยิงนก ไม่เป็นเด็กน้อยเนาะ แซ่บหน่อย ใบมันร่วนหมด แล้วแต่มันแต่เอา อยากให้กินก็สิกิน เอา พี่น้องเอ้ย มาให้มากินนำกัน พุ่นน่ะ โอ้ย ผักหวาน ผู้ใดมีต้นผักหวานขายเนี่ย อยู่ออสเตรเลียมีเบิด เอามาขายให้ตะพูเนี่ย ต้นมันน่ะ มาปลูก บ่อยากได้หยังดอก อยากได้ต้นผักหวานป่าน่ะมาปลูก ปลูกอยู่เฮียน สั่งเม็ดมันอยู่เมืองไทย สั่งมาแล้ว เอาเข้าประเทศบ่ได้ ตีกลับไปหาเพิ่นคือเก่า <laughs> ฮู้อยู่เลยว่ามันสั่งบ่ได้ ถึงลองสั่งเบิ่ง <laughs> ฮู้ มันสั่งได้อยู่ แล้วฮู้อยู่ว่ามันเอาเข้าประเทศเพิ่นบ่ได้ ถึงลองเบิ่ง เขาเจ้าเขาก็อารมณ์มารวยนะ เพิ่นเขียนจดหมายมา ไปรษณีย์ของเจ้านะ บ่สามารถเข้ามาประเทศออสเตรเลียได้ค่ะ เพิ่นอยากเอาเชื้อโรคเข้ามา เพิ่นบ่ได้ ประเทศออสเตรเลียเข้มงวดเรื่องเอาต้นไม้เข้ามาปลูก แต่ว่าเอาออกไปจากประเทศออสเตรเลียเอาออกได้ เอาเข้ามาปลูกบ่ได้ เขาเลยเอาออก เอาออกได้ เอาออกได้แต่ห้ามเอาเข้า อีหลีเด้ คันได้เอาเขามาปลูกโอ้สุดยอดเลยเขาสิปลูกต้นผักหวานรอบเฮียนเขาหมดอ่ะ ก็มันแซ่บ ไข่มดแดงกับเห็ดเฟี้ยงบ่ ไอ้ขนุนนวลมันฮ้อน ไปดิเห็ดเฟี้ยงมันน้ำมันอยู่ข้างในมันแตกใส่ปากมันน้ำฮ้อนลวกลิ้นมันนี่โอ๊ย บ่อยากบาเลย สองหน่วยได้อยู่นี่